สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามโค้ชลายมือสื่อชีวิตผ่านทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ กลับมาอีกครั้งวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการหาฤกษ์ผ่าคลอดนะครับ หลายท่านอาจจะสนใจเรื่องการดูฤกษ์ยามนะครับ การดูฤกษ์ยามฤกษ์มงคลเนี่ยก็สามารถ ดูแล้วก็ใช้ได้หมดนะครับ ไม่ใช่เฉพาะฤกษ์ผ่าคลอดขึ้นบ้านใหม่ออกรถหรือ ฤกษ์ลาสิกขาฤกษ์ที่เป็นมงคลทั้งหมดนะครับ การได้ฤกษ์ยามดีๆเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งดีๆในชีวิตนะครับ ฤกษ์ผ่าคลอดของเด็กเนี่ย ค่อนข้างสำคัญนะครับ ถ้าท่านที่ อ่านได้ลึกๆนะครับ จะมองถึงการวางพล็อตของดวงชะตาเกิดของเด็กเกิดมา อนาคตจะโตไปทิศทางไหน มีความถนัดอย่างไรนะครับ แล้วก็มีกรรมอะไรติดตัวมาบ้าง สิ่งที่ควรแก้ไข เพราะ การผ่าคลอดเด็กเนี่ยฮะ ส่วนใหญ่แพทย์จะอนุญาตให้คลอดได้ตั้งแต่วีคที่สามสิบแปดนะครับ เพราะงั้นโอกาสที่ จะเกิดในดวงที่ดีๆเนี่ยก็มีไม่มากเพราะ การเปลี่ยนแปลงของฐานก็คือธีมของเรื่องใหญ่เนี่ย เปลี่ยนแปลงไม่มากขยับแค่ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ถ้าผมตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไล่เรียงให้ทุกท่านได้ รับชมนะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ การหาฤกษ์เด็กเนี่ยครับ หลักๆที่ผม ดูนะครับ ดูให้ส่วนใหญ่เนี่ย จะต้องมี ห้าอย่างด้วยกันก็คือหนึ่งคือเพศของเด็กนะครับ สองคือช่วงเวลาที่แพทย์อนุญาตให้ผ่าคลอดนะครับ ก็คือตั้งแต่วีคที่สามสิบแปดหมอจะระบุเลย สมมุติ ตัวอย่างผมเนี่ยคลอดได้ตั้งแต่ยี่สิบจนถึงยี่สิบหกนะครับ พฤศจิกก็คือแพทย์จะอนุญาตตั้งแต่ยี่สิบ หนึ่งสัปดาห์นะครับ ให้ไปเลือกวันมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือวันเกิดวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของแม่และวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของพ่อนะครับ เพื่อมา เช็คพื้นดวงว่าไม่ขัดกันนะครับ เรามาดูกันนะครับ ผมไล่ไปเรื่อยๆเดี๋ยว ท่อนบนเนี่ยผมจะอธิบายนะครับว่าเพราะว่าเราต้องมาเลือกยามเลือกลัคนาที่ จะให้เด็กไปเกิดในลัคนาไหนนะครับ ในสถิตในเรือนไหนนะครับ อ่ะมาไล่กัน หลักการ ดูฤกษ์เนี่ยฮะมีหลายศาสตร์หลายตำรานะครับ อยู่ที่ ผู้ดูฤกษ์ถนัดด้านไหนแล้ว ผู้อยาก ผู้ขอฤกษ์เนี่ย เชื่อ ในศาสตร์ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ไล่เรียงให้ดูนะครับ เคสนี้ วันเกิดของผู้ขอฤกษ์ก็คือแม่เนี่ยเกิดวันพฤหัสนะครับเพราะงั้น ถ้าท่านที่มีพื้นฐานในทักษะเนี่ยคนเกิดวันพฤหัสนะฮะก็คือดาวพฤหัสใช่ไหมฮะ เด็ก ไม่ควรเกิด วันเสาร์และวันพุธกลางพุธกลางคืนนะครับเพราะอะไรแม่เกิดวันพฤหัส วันเสาร์จะเป็นกาลีถ้าลูกเกิดวันเสาร์ลูกจะเป็นกาลีกับดวงแม่นะครับ หรือถ้าลูกเกิดวัน พุธกลางคืนเนี่ยแม่จะเป็นกาลีกับลูก นึกออกไหมครับถ้าเรานับบนทักษะบริวารอายุเดชสีเนี่ยฮะ อันนี้ก็คือเป็นเบสิกพื้นฐานเลย ห้าม ถามว่าถ้าเป็นกาลีจะมีปัญหายังไงนะครับเคสที่เจอส่วนใหญ่ก็คือ ลูกป่วยลูกมีแบบ โรคทางพันธุกรรมอะไรเงี้ยหรือว่า แม่ป่วยไม่ตกที่แม่ก็ลูกเพราะงั้น หลักๆควรหลีกเลี่ยงนะครับถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็มีหลักการแก้แต่ ดีที่สุดควรหลีกเลี่ยงก่อน ก็คืออะไรเลี่ยงได้เราจะเลี่ยงนะฮะการหาฤกษ์คือการหา ฤกษ์ที่ดีที่สุดที่ไม่ต้องไปแก้ไขดวงชะตาอะไรเงี้ยครับ นะครับ อ่ะเรามาดู นี้ตัวอย่างนะครับ วันที่ยี่สิบ ถึงถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับ เราก็มาดูฤกษ์ล่าง ฤกษ์ล่างก็คือเนี่ยฮะเรามาดูดิถีนะครับวันที่ยี่สิบสามตรงกับอ่าดิถีบอดยี่สิบสี่อมฤตโชติราชาโชคนะครับยี่สิบห้าสิทธิโชค ยี่สิบหก ฤกษ์บอดนะครับ แล้วก็ยี่สิบนี่คือผมเรียงมานะครับว่า อ่ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามก็คือเรียงตั้งแต่วันศุกร์ก็คือที่หมออนุญาตในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยอาจจะเรียงวันไม่ไม่ต่อเนื่องกันนะครับแล้วก็มาดูดิถี นะครับ ถามว่าดิถีสำคัญอย่างไรนะครับนะไปดูดิถีก่อนนะครับ เนี่ยฮะดิถีเนี่ย เรา ดิถีก็มาจากการอ่าข้างขึ้นข้างแรมนะครับของดวงจันทร์เนี่ยเรามาดู เนี่ย ชุดบนจะเป็นดิถีที่ดีนะครับ แล้วก็ชุดล่างเนี่ยเป็นดิถีที่ไม่ดีก็คือเหมือนดิถีคำพยากรณ์ที่ไม่ดีนะครับ หมายถึงวันนั้นไม่ดีนะครับ แต่ดิถีไม่วันไม่ดีก็ไม่ได้หมายความว่า ไม่ดีทั้งวันนะครับ มันก็จะมี ช่วงเวลาที่ดีนะครับถ้าเราเลือกได้เราก็จะเลือก ในวันที่ดีทั้งหมดนะครับแล้วเวลาที่ดี เราก็จะไม่ต้องไปแก้ไขอะไรแต่ถ้า เอ่อ มีเหตุจำเป็นเหมือนกับ การคลอดเนี่ยอาจจะไม่เป๊ะ เลือกวันเรียบร้อยแล้วไปคลอดก่อนกำหนดอย่างเงี้ย แล้วไปตกวันดิถีไม่ดีอย่างเงี้ย เกิดเนี่ยมาเกิด ทินการวันแห่งความตาย อันเนี้ยเกิดมาเด็กอาจจะมีปัญหาเพราะงั้น เราจะไปเลือกเวลาที่ดีที่สุดของวันที่เสีย เขาเรียกหลักก็คือเป็นช่องหมาหลอดก็คือเหมือน เอ่อ เวลาที่ดีที่สุดในคำการของวันที่เสียเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับ วันไม่ดีไม่ได้หมายความว่าไม่ดีทั้งวัน นะครับ อ่ะแต่ถ้าเราเลือกได้เราต้องเลือก วันที่ดีแล้วก็เวลาที่ดีนะครับ หลักการเลือกดิถีแล้วก็ เนี่ยเราก็เลือก ที่ดีนะครับ ถามว่าเห็นไหมฮะเคสนี้วันพฤหัสใช่ไหมฮะห้ามเสาร์กับพุธกลางคืนเพราะงั้น วันเสาร์ อันนี้ห้ามแล้ว อ่าผมให้เป็นสีแดงห้ามนะครับ อ่ะต่อไปเรามาดูอะไรครับดูกาลโยคครับกาลโยคไทยนี่ก็สำคัญนะครับ อ่าปีนี้กาลโยคจะเปลี่ยนทุกวันที่ อ่า สิบหกเมษายนนะครับก็จะเปลี่ยนวันเปลี่ยนกาลโยคไทย ก็จะมีหลักการคำนวณอยู่แต่ผมจะไม่ได้คำนวณให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็คือ ปีนี้วันอาทิตย์เป็นอธิบดีวันพฤหัสเป็นวันธงชัยวันพุธอุบาท อ่าแล้วก็วันอังคารโลกาวินาศเพราะงั้น วันอังคาร เห็นไหมฮะ เป็นโลกาวินาศอ่าโลกาวินาศดิถีดีแต่ไปตกโลกาวินาศก็ใช้ไม่ได้ นะครับวันพุธ อ่าดิถีสิทธิสิทธิโชคชัยโชคอ่ะนะครับแต่ว่าไปตกวัน อุบาทก็ใช้ไม่ได้ ทินการ นะครับก็ใช้ไม่ได้ ไม่ดีนะครับ แล้วก็บอด อ่ะ ไม่ดีเราก็ตัดไปเลยนะครับเห็นไหมฮะบอดกับทินการคืออะไรเราก็ไปดู บอดนะครับวันนี้วันมืดวันแห่งความมัวหมองมืดมน นะครับ ทินการก็คือวันแห่งความตายมืดดับเพราะงั้นเราเราก็ไม่เลือกวันที่ดิถีไม่ดีนะครับ อ่ะ นี่ บอดเหมือนกันวันจันทร์ ที่ยี่สิบสามนะครับเราก็ ไม่ใช้สุดท้ายยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับเหลือแค่วันเดียว อย่างเงี้ยก็คือใช้ได้แค่วันเดียวที่ อ่าตกเป็นฤกษ์ปลอดก็คือทำการได้อย่างปลอดภัยนะครับ ต่อไปครับเราก็มาดู นี่ถ้ามีหลายวันอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปดูอย่างอื่นแล้วเพราะว่าเหลือวันเดียวแต่ถ้ามีวันดีหลายวันนะครับเราก็จะมาดู นี่ฮะ เอามาดูคู่ มาดูคู่ดาวนะครับเช่น เกิดวันจันทร์นะครับ สองกับสิบห้า สอง สอง แทนด้วยดาวจันทร์นะ สิบห้าก็คือกำลังนะครับ แม่ หลักๆการดูฤกษ์ผ่าคลอดจะดูจากดวงแม่นะครับ แม่เกิดวันพฤหัสก็คือดาวห้า สอง ห้า เป็นคู่ธาตุ คู่ธาตุเนี่ย ให้ผลในความมั่นคงบริบูรณ์นะ วันจันทร์ใช้ได้ แต่วันจันทร์ไปเสียอยู่ข้างบนแล้วก็ไม่ใช้ไม่ได้ นี่คือคือหลัก จะดูหลายขั้นตอนเพื่อตัดเหลือวันดีที่สุดนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็มาดูเศษพระจอม อ่า เศษพระจอมเกล้านะครับ รัชกาลที่สี่เป็นผู้คิดค้นนะครับ เศษพระจอม หลักการคำนวณ เดี๋ยวผมให้ดูเศษพระจอมเกล้านะ นี่ครับ ฐานวัน ฐานเดือน ฐานวันเนี่ยครับ วันอาทิตย์แทนด้วยเลขหนึ่ง จันทร์สองไปถึงเจ็ดนะครับ ฐานเดือนก็ เดือนอ้ายก็คือประมาณธันวาเนี่ยฮะ ก็แทนด้วยหนึ่ง มกราแทนด้วยสองไปถึงเดือนสิบสองนะครับ แล้วก็ฐานปี ปีชวดหนึ่ง ไปฉลูสองไปถึงสิบสอง แล้วนำมาบวกกันนะครับ เศษ อ่า บวกกันได้หลายเช่น อ่า วันศุกร์เดือนยี่ปีมะเมีย รวมกันได้ หกบวกสองบวกเจ็ดได้สิบห้า เพราะงั้นเอาสิบหารก็เหลือเศษห้า นะครับ อ่า ลักษณะแค่นี้ เดี๋ยวนะครับ อ่า เศษห้า เนี่ย แล้วก็เราก็มาดู เราได้เศษเท่าไหร่นะครับ เราแต่ละวันเนี่ย เราก็จะมาดูในคำพยากรณ์นะครับ มีเศษศูนย์ถึงเศษสิบนะครับ อันนี้ เราก็เลือก อวันที่ดี สุดท้าย อ่ะ เรากลับไปดู เราเหลือ ยี่สิบหก วันเดียว นะครับ ยี่สิบหก วันเดียว ยี่สิบหก แต่ ยี่สิบหก เนี่ย เราอยากได้ ให้เรื่องราวของเด็กที่เกิดวันนี้เป็นอย่างไรเนี่ย เราต้องไปเลือกในยามนะครับ เคสนี้ อยากรับราชการหรือเป็นเจ้าคนนายคนใหญ่โตอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เลือก เราก็มาดูว่า อ่า วันที่ห้ามก่อนนะครับ จำไว้นะครับ หินะกาลีเนี่ย ถ้า ถ้า วันที่ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่วันพฤหัสคือหินะไปตก เดชก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ ไปดูวัน เออ ผมไล่ดูทีละวันนะครับ วันอาทิตย์ หินะตกอายุไม่ดีนะครับ เห็นไหม หินะตกทักษะอายุนะฮะ เพราะว่าเด็กเกิดออกมาเนี่ย ก็ดวงตกเลยนะครับ โอกาสที่จะเสียชีวิตตั้งแต่แรกเกิดไม่ถึงหนึ่งปีเนี่ยสูงนะครับ หรือเกิดออกมามีปัญหา เหมือนผมเคยเจอเคสหนึ่งนะฮะ ฮินะ อายุเหมือนกันนะครับ เกิดออกมาสามวัน ตอนผ่าคลอดหรืออะไรปกตินะครับ แล้วก็ สองวัน วันที่สามเนี่ยครับ เหมือนเชื้อลงปอดนะครับ ต้องเข้า ไอ ซี ยู แล้วก็นอนโรงพยาบาลอยู่สองสัปดาห์นะครับ เพราะงั้น หินะอายุหินะกาลีต้องหลีกเลี่ยงนะครับ เดี๋ยวผมดูว่าหินะกาลีจะเป็นวันไหนวันที่วันจันทร์อย่างเงี้ย หินะไม่ได้นะครับ จันทร์ อาทิตย์กับจันทร์ไม่ได้แล้วผมส่วนใหญ่ผมจะไม่ให้ไปนะครับ ถ้าใครจะดู อังคารไม่ได้ เห็นไหมฮะ พุธ พุธไม่มีปัญหา พฤหัส นะครับ ศุกร์ เพราะงั้น อาทิตย์จันทร์อังคารเนี่ยใช้ไม่ได้ละ ปกติผมจะ ค่อนข้างอ่า เรือนหินะเนี่ย ถ้าเก็บดวง มาเนี่ยฮะ ค่อนข้างเยอะเนี่ยจะเห็นเลยว่า เป็นเรือนที่มีปัญหาผมไม่ชอบ ก็คือ คือให้ไปได้แต่ต้องไปแก้ การแก้ก็มีวิธีการแก้มากมาย แต่ อาจจะลำบากนะครับ สู้เราหาเวลาที่ดีแล้วก็ไม่ต้องไปแก้ไขวันที่ดีไม่ต้องไปแก้ดวงชะตาดีกว่านะครับ ต่อไป ผมจะให้ดูว่าที่ผมเลือกยามเนี่ย เนี่ยผมก็จะเปลี่ยน ผมเลิกผ่าคลอดประมาณเก้าโมงเก้านาทีเนี่ย ไปตกอะไรครับ ไปตก ยามหนึ่งนะครับ พฤหัสต้นอมาตย์ก็คือคำพยากรณ์ที่ดีนะครับ ก็คือเมื่อ ได้เมื่อพระบาท กุลราชา ได้แก้ว มณีแห่งอมรินทรา ได้นางประภาเลิศล้ำ แดนไตรนะครับ คือ เดี๋ยวผมจะอธิบาย การหายามโดยใช้ดำเนินพระรามนะครับ เดี๋ยว เอ่อ อ่ะ โอเค นี่ครับ เอ่อ วันพฤหัสใช่ไหมฮะ ผมเลือกเนี่ยฮะ พฤหัสยามหนึ่ง ยามหนึ่งก็คือสุริชะ คือหลักเนี่ย ดำเนินพระรามเนี่ย จะแบ่งยาม ยามออกเป็นสิบหกยามนะครับ แปดยาม แปดยามกลางวัน แปดยามกลางคืนเนี่ยฮะ นี่ครับ หนึ่งไปถึง เอ่อ อาจจะสิบหกนะครับ เนี่ย เวลา แบ่งทีละครึ่งชั่วโมงนะครับ เอามาดูวันพฤหัสเห็นไหมฮะ เนี่ย นี่คือเวลานะครับ เรารู้ว่าพฤหัส พฤหัสมีพฤหัสต้น อมาตย์ที่ดีก็คือพฤหัสยามต้นเนี่ยดีสุดละ เราก็มาดูเรื่องราวว่า ธีมชีวิตของ เด็กเนี่ย ที่เกิดวันนี้เราอยากให้ เติบโตไปทางไหนอาชีพอะไรนะครับ เราก็มาดูพื้น คือดูค่อนข้างหลายอย่างนะครับเรามาดูอาชีพ คร่าวๆเห็นไหมฮะนี่ในกลุ่มกลุ่มอาชีพนะครับก็คือเนี่ยเป็นดาวแต่ละดาวเนี่ย เป็นอาชีพ ที่เก็บสถิติมานะครับเพราะงั้นเราอยากให้ รับราชการนะครับเราก็ไปดูเรื่องดาวหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะนักการเมืองรับราชการเนี่ย ดาวหนึ่ง แล้วผมวางให้ไปตกปิตาลัคนากำเนิดหนึ่งหนึ่งก็คือลัคนากำเนิดไปตกปิตาจะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย คุ้มครองแล้วก็มีผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับแล้วก็ ตกหนึ่งมรณะแต่เป็นคู่ธาตุนะคู่ธาตุคือความผลแห่งความมั่นคงสมบูรณ์นะครับ ยามที่ควรหลีกเลี่ยงเนี่ยก็คือ ยามที่ตก เอ่อ เรือนร้ายนะครับหีนะ อรินะครับ มรณะ พยายะนะครับแต่นี้เลือก ยามหนึ่งแต่ไม่มรณะเพราะว่าลัคนาผมให้ไปตกปิดตาแล้วเป็นสีด้วยนะครับ แล้ว เป็นคู่ธาตุนะครับเพราะงั้น ฐานสี่ไม่ได้เสียก็เลยไม่มีปัญหานะครับ เหมือน เคสนี้ ก็ จะมีพ่อคอยช่วยเหลือนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือแล้วโตขึ้นก็จะเป็นข้าราชการ นะครับในตำแหน่งสูงสุดเพราะอะไรครับกัมมะไปตกมหาอุด นะครับ ก็คือกิจงานที่ทำเนี่ยก็จะไปตก ไปตกสูงสุดนะครับ นี่ครับ หลังจาก ผม ดู วันและเวลาเรียบร้อยนะครับผมก็จะไปเช็คกับ ดวงจักรราศีอีกรอบหนึ่งนะครับว่าไม่มีปัญหา นะครับ แต่ผมก็จะไม่ได้บรรยายไปในคลิปนี้นะครับ เพราะงั้นก็ กว่าจะได้เอ่อเลิกผ่าคลอดฤกษ์หนึ่งเนี่ย ค่อนข้างซับซ้อนนะครับต้องดูหลายอย่างแล้วถ้า ไปเจอเคสไม่ดีสมมุติอ่ะ วันเสียหมดเลยนะครับสมมุติไม่มีวันดีเลย เราก็ต้องเลือกวันที่เสียน้อยที่สุดแล้วก็ไปเลือกยามที่ อ่าไม่เสียหายนะครับ ยามที่ไม่ทำให้ อ่าเรื่องราวเสียหาย อันดับแรกก็คือเกิดมาต้องปลอดภัยการผ่าคลอดอย่างปลอดภัยก่อนนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ถ้า ถ้าเป็นวันที่เสียเนี่ย หลักแก้ก็เราต้องไปกลับกาลีหรือดับกาลีของเรื่องที่เสียอย่างเงี้ย ก็จะมีวิธีการ ให้ไปแก้ดวงก่อนผ่าคลอดนะครับ ถ้าจำเป็นนะครับ แต่ถ้าไม่จำเป็นปกติส่วนใหญ่ถ้าผมเลือกดวงฤกษ์ผ่าคลอดให้ผมจะเลี่ยง หนึ่งก็คือผมจะเลี่ยงหินะแน่นอน สองคือผม จากประสบการณ์นะครับ เลี่ยงแม่กับลูกนี้ต้องไม่ขัดกันนะครับ แล้วก็ กาลโยค แล้วก็เลิกติถีนะครับ ติถีก็จะหลังๆ เพราะว่าวันเสียมันไม่ได้เสียทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปเลือกยามที่สวยๆ อยู่ในอาชีพที่สวยๆ ความถนัดที่เด็กจะโตขึ้นมาอย่างไรเนี่ย เราก็จะวางจากดวงเกิดนะครับ ถามว่าดวงเนี่ย ถ้าท่านที่ศึกษาสัตตเลขเนี่ยค่อนข้างแม่นนะครับ เหมือนกับเราอ่านได้ รู้เลยว่าคนที่เกิดในธีมอย่างเงี้ย ชีวิตจะเป็นยังไง โตขึ้นมาจะเป็นอย่างไร จะเรียนอะไรนะครับ จะทำอาชีพอะไร คู่เป็นอย่างไร อะไรเงี้ย การเงินนะครับ โชคลาภเนี่ย สามารถดูได้หมดเลยนะครับ ท่านที่ เอ่อ แล้วก็กรรม กรรมในอดีตอย่างเงี้ย ก็ดูจากภพกรรมะอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยครับ ดูได้หลายอย่างนะครับ คือการ การวางฤกษ์คลอดฤกษ์หนึ่งเนี่ย เหมือนการ ดูอนาคตของเด็กคนหนึ่งค่อนข้างละเอียดนะครับ ต้องดูให้ละเอียด แล้วก็เลี่ยงสิ่งไม่ดี หรือเลี่ยงสิ่งที่มีปัญหานะครับ ยังไงก็คลิปนี้ค่อนข้างยาวนะครับ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าไม่ได้มีพื้นฐานนะครับ แต่ท่านที่มีพื้นฐานก็ อ่า ก็สามารถจะ อ่า ฟังไว้เป็นคอนเซปต์นะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ แล้วก็กดติดตามช่อง อ่า โค้ชลายมือสื่อชีวิต ก็จะมีสาระดีๆมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ